สวัสดีค่ะ กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้านะคะ อยู่กับดิฉันชัชลัยเช่นเคยค่ะ และที่พลาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ ชมรมแม่บ้านสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกิจกรรมสาธารณประโยชน์ โดยการมอบเครื่องอุปโภคบริโภค อุปกรณ์การเรียนและขนม ให้กับเด็กผู้พิการด้านสติปัญญา และเด็กๆบริเวณรอบชุมชน และมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ให้แก่ประชาชน ในการดำเนินชีวิตประจำวัน พร้อมทั้งยังพบปะพูดคุยกับผู้นำชุมชน เพื่อสอบถามความเป็นอยู่ของคนในชุมชนณชุมชนบ้านท่าแดง เขตเทศบาลเมืองกระบี่ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดติดตามมาตรการผ่อนคลายและช่วยเหลือประชาชน ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายในระยะที่ 6 ในการบังคับใช้ 5 มาตรการหลัก ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ผลการประเมินอยู่ในเกณฑ์ดี ชุดตรวจได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ และก็ยังให้เน้นย้ำถึงการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดต่อไป ณ ตลาดอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะ ไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ